มีเรื่องฮือฮานะคะ เพราะว่ามีคนเขาโพสต์ Facebook เมื่อเช้านี้เองค่ะ เป็นภาพวาดจิตรกรรมพุทธประวัติในฝาผนังอุโบสถวัดวัดหนึ่งนะคะอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าในภาพภาพภาพวาดพุทธประวัติเนี่ย เฮ้ยเขามีการใส่หน้ากากอนามัยด้วย
อ้าว คุณจะได้รู้ไงว่ามันเกิดขึ้นยุคนี้สมัยนี้ ที่ผ่านมาเราเคยมีข่าวไงเป็นพวกแบบ
ใช่ ใช่
อะ ตัวการ์ตูนโดเรม่อน
ใช่นี่นี่
มีแม่สีตางส้มหยุดยังเคยอยู่เลยแล้วเนี่ย
เห็นไหม ใครมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าต้องใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนนะคะ
ยุคโควิดค่ะ
ใช่เจ้าอาวาสพูดแบบนี้เลยบอกว่าตั้งใจตั้งใจให้รู้ว่าในยุคที่สร้างอุโบสถหลังนี้เนี่ยมันเกิดโรคระบาดขึ้นนะคะ นี่คือวัดสมอทองอยู่ที่ตำบลทองหลางในอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีค่ะพระครูอุทิศสารโสพลเจ้าคณะอำเภอห้วยคดแล้วก็เจ้าอาวาสวัดสมอทองเนี่ยบอกเลยว่าตั้งใจเลยว่าจ้างศิลปินช่างวาดภาพจากนครราชสีมาชื่อดังเนี่ยให้มาวาดภาพพุทธประวัติให้รู้ว่าในยุคสมัยที่สร้างอุโบสถหลังนี้เนี่ยนะมันมีโรคระบาดที่ชื่อว่าโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นหลายหลายภาพหลายอย่างในภาพเนี่ยอย่างมารผจญภาพชนะมารหรือภาพคนที่มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก็จะมีการสวมหน้ากากอนามัยนะคะส่วนภาพบนฝ้าเพดานหลังอุโบสถเนี่ยเป็นภาพนางฟ้ามารำแล้วก็เป็นภาพทวยเทพประโคมดนตรีก็มีภาพสวมหน้ากากอนามัยเหมือนกันมีภาพใช้โทรศัพท์มือถือด้วยนะ
ค่ะ อืม
ทีเนี้ยพอโพสต์ไปปุ๊บเนี่ยหลายคนก็ให้ความสนใจเขาก็อยากมาดูกันก็อยากจะเข้าไปชมความงามของอุโบสถแล้วก็ภาพนี้อย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งทางด้านเจ้าอาวาสเองเนี่ยก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันไปดูข้างในเนี่ยในอุโบสถคือด้านนอกเนี่ยเป็นอุโบสถฉาบด้วยหินทรายล้างทั้งหลังแต่ข้างในเนี่ยโอ้โหสวยงามจริงๆ
ค่ะ อืม
ภาพจิตรกรรมแบบที่เห็นเนี่ยนะคะอยู่เต็มฝาผนังไปหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วด้านหลังพระประธานเนี่ยจะเป็นภาพวาดสัตว์ต่างๆที่อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานีด้วย
อืม
ภาพพุทธประวัติเนี่ยก็มีหลากหลายช่วงหลากหลายตอนเต็มผนังอุโบสถไปหมดเลยพระครูอุทิศเองก็บอกนะคะว่าแรกเริ่มเนี่ยเน้นเรื่องรูปพระพุทธประวัติในอุโบสถหลังนี้ก่อนให้เป็นเขตพุทธาวาสเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าก็ตั้งใจจะเอามารวบรวมเอาไว้ในอุโบสถนี้ให้มากที่สุด
ค่ะ ใช่ อืม
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องภาพวาดเล่าเรื่องราวของพระพุทธเจ้าตั้งแต่เกิดก็มีการคัดเลือกอะไรกันมานะคะแล้วก็ไล่เรียงกันไป
ใช่ค่ะ ทีนี้ก็เลย เออ แล้วก็สอดแทรกไง เกี่ยวกับเรื่องของการใส่แมส คือก็บอกว่าก็คนที่มาดูเนี่ยจะได้รู้ว่ายุคนี้สมัยนี้เราให้ความสำคัญ
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นการช่วยรัฐบาล ช่วยคุณหมอในการรณรงค์ให้สวมแมสด้วยอะนะคะ
อืม ใช่ค่ะซึ่งอุโบสถหลังนี้เนี่ยก่อสร้างยาวนานหกปีนะคะจากเงินของพุทธบริษัทที่ร่วมทำบุญสร้างอุโบสถมาสิบเอ็ดล้านบาทเศษถ้าเอาแค่เฉพาะราคาภาพวาดพุทธประวัติทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ เท่าไรคะ?
ค่าจ้างประมาณ หกแสน กว่าบาท
โอ้